Prepare your defenses.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Overwatch คลิปที่ สาม นะฮะ ในด่านของ King Row มันจะเป็นเมือง เป็นเขตแบบคนยากไร้ เมืองโคตรโทรม ตอนกลางคืนอย่างนี้ต้องสาย stealth stealth ต้องแบบฮันโซ ธนู มีคนเล่นยางยางจัดไป ฮันโซฉันเลือกนายแล้วนะ จะทำให้ผิดหวังเหรอ โอเค เราจะไปจุด defense มึงจะว่าขวางได้ไหม ทะลุไปไม่ได้เนี่ย เล่นอะไรเนี่ยฮะไปทางนี้ก็ได้วะ เราจะไปจุด defense นะฮะ ทางนี้ไปได้หรือเปล่า อย่าให้พวกมันมายึดได้ อย่ายอมแพ้ อืม เราสาย stealth ต้องอยู่ข้างบนดิ เนี่ย ขึ้นห้องได้ บันไดอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ค่อยรู้ทางด้วย อ่า ปีนขึ้นได้หรือเปล่า ปีนทางเนี้ย ปีนได้หรือเปล่า
I grow tired of waiting.
ฮึบ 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 โอเค ปีนได้ อย่างนี้ก็ ยังไงต่อวะ
Five, four,
อยู่ตรงนี้แล้วกัน
three, two, one.
นี่ไง นี่ไง มันออก
Attackers incoming.
มัน มันออก มันออก มันออกตรงนี้ มันออกตรงนี้ โอ้โห โดนหัว ทีเดียวเลย แอบไว้ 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 มันไปไหนกันหมดแล้ว นั่นไง นั่นไง แอบไว้ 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 ไหนอยู่ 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 อีกเป้า อีกเป้า มีตัวไหนเกิดอีก
Sniper!
มีตัวไหนเกิดอีก ดูอย่างนี้เลย ฮึบ
See through the dragon's eyes.
นั่นไง มาแล้ว มาแล้ว อือโดน อือโดนสองตัว อีกตัวนึงรอด รอดไปได้ รอด รอดไปแล้ว เฮ้ย ทำอะไรกับเพื่อนตู อืม ทำอะไรกับเพื่อนตู หุย อืม ยิงย้อย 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 รัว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  double kill ไหม อืม โอ้โห มันปัด มันปัด ปัด ปัด อย่าโกง อย่าโกง เอานี่ไป เออ โดนลงไปเนี่ย อย่างไอตัวนี้เป็นต้น อืม อย่า อย่า กลับมาจะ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 อะไร
A dragon
ตาย
consumes.
อืม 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 โอ้โห ตัวนี้มันโหดว่ะ defense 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 ระยะ ระยะไกล ระยะไกล อืม มาก่อน มาก่อน เอาเว้ย เอาดิ เอาดิ อืม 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 โดนก่อนว่ะ เพื่อนหายไปไหนหมดวะ หกคนเนี่ย มันดันมาแล้ว ถึง checkpoint ละ เออนะเอาเข้าไป ยิง ยิงช่วย ช่วย อืมเอาเข้าไปเร็วรัวๆ
They have returned from the dead.
อันตี อันตี อืม มาดิ มี snipe ว่ะมี snipe ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมอืม อืม อืม เรียบร้อยตัวนี้ double kill ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมารอรอรอย้อย อืม ออกมาออกมา ออกมาดิ ออกมาดิ มา ออกมาอุ้ยตก แม่งเอ้ย มาช่วยแล้ว ไหนมันอยู่ไหนมั่งอืม อือ อืมอุ้ยเจ็บเอ้ยจก จก อืม
I will not be defeated so easily.
โอ้โหมันมากันเยอะแล้วเว้ย เฮ้ยจะถึงแล้ว นี่เรียบร้อย อันอันติมาอันติมา อือ อืม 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 อืมสายหิวเหรอสายหิวเหรอยายา อย่าดันอย่าให้มันมาดันได้อย่าให้มันมาดันได้อืมรักษาไว้รักษาไว้ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามากลับไป กลับไปเลย นั่นแหละทำถูกแล้ว อย่าให้มันมาได้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันมากันแล้ว นั่นแหละต่อยมัน เออนะเอาพี่เบิ้มเอาหน่อย ฆ่ามัน อืม อุ้ย อืม อืม เอามันในห้อง อย่ามันเข้ามาได้ นั่นแหละจัดไป ถอยรถถอยรถถอยรถ เนี่ยยิงอัดเข้าไปเลยกำแพงนี่แหละมาดิ ออกมา ออกมาเลย กลัวที่ไหนเล่า อืม อืมเอื้ออุ้ยด้านข้าง อย่าให้มันดันกลับมาได้ อืมเรียบร้อยเอ้ย แพ้เลย แพ้เลยอือกูแพ้เลย
Play of the game.
โอ้โห Play of the game ด้วย สุดยอดว่ะ แต่ว่าแพ้ นี่นี่ดู อืม รัวๆสามตัวเลยเหรอ โอ้ยทีมกากกดไลค์ตัวเองเลยกูเก่ง